ไง
เขารู้
อ๋อ
เพราะผมอ่ะส่วนใหญ่แล้ว เดี๋ยวให้ ขาโวย อะไรที่ไม่นั่นอะผมจะโวย
อืม มันจิ้มลงมา
ไม่ใช่ของคุณไอ้นี่คุณใส่นี่ลงไปด้วย
อ๋อ มันจะโค้งมาทางนู้นนะครับ
มัน มันโค้งมาด้านนู้น
ครับ มันแหย่แล้วมันเลยผมลงแหย่มันติดตรงช่วงโค้งมาเลย แต่ถ้าหลุดไปได้ก็น่าจะยาวเลย อืมมันติดตรงลงไป
ไม่ใช่
ติด
ติดนิดนึง
ไม่มันติดตรง ช่วง งอฝาข้างเลย
เรียบร้อย โอเคครับน่าเรียบร้อยลงแล้วครับผมครับเรียบร้อยครับเหตุการณ์ที่ทุกท่านไม่อยากจะให้เกิดขึ้นปูนอยู่ในท่อ นะครับเราต้องยิงปูนออกตีปูนออกนะครับถึงจะทำงานได้โอเคครับพบกันใหม่งานหน้าวันนี้พัฒนาการ38งานที่3สำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่งานหน้าครับ ไปตามกันครับว่าจะไปทำกันที่ไหนอย่าลืมครับ ดูคิดลงมือทำ วิเคราะห์ให้ดีครับพบกันใหม่งานหน้าครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอ้กูดกูดไหม
พูดครับ